สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวซี่ลวดตัวรอง Top นะครับ มาเทียบสีกันว่าตัวปี สองพันยี่สิบสอง คือตัวล่าสุดคือตัวนี้นะครับคันสีดำนี้นะครับ แล้วก็ตัวสีดำตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมีลายสติกเกอร์คาดสีเหลืองแบบนี้มาให้นะครับ อันนี้คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะตัวล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบสอง จะคาดแบบสีแดงแบบนี้นะครับ ในส่วนของลายสติกเกอร์ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับในส่วนของชุดสีเนี่ยนะครับเป็นชุดสีเดียวกันทั้งหมด สีเดียวกันทั้งหมด นะครับ แต่ต่างกันที่สติกเกอร์เท่านั้นเอง นะครับ ทีนี้ผมจะพยายามจะหารถตัวที่เป็นสีใหม่ๆอย่างสีน้ำเงินสีแดงอะไรฮะมารีวิวแล้วเทียบกันดูนะครับโอ้โหหาไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยยังไม่เยอะนะครับ ก็เลยได้ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นสีดำนะฮะอันนี้ก็ยืมรถลูกค้ามานะครับ เพราะเป็นตัวปีเก่าๆเนี่ยที่เป็นรถใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ อันนี้มาถ่ายให้ดูนะฮะ ให้เทียบสีกันดูอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลายก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวสีดำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวล่าสุด นะครับ เป็นสีดำคาดลายสีแดงนะครับ เป็นดำเทา อันนี้คือตัวปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆนะครับ คือตัวนี้เป็นตัวซี่ลวดนะครับสตาร์ทมือตัวรอง Top นั่นแหละนะครับ คือตัวนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูเทียบสีกันดูนะครับ บางคนอาจจะชอบในส่วนของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็นลายคาดสีเหลืองแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นลายแบบอาจจะดูแบบโอ้โหเฉียบคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะดูดีนะครับ ในลายของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บางคนอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็เทียบให้ดูนะครับ ว่าหลายๆท่านสอบถามมาลองเทียบตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ให้ดูหน่อยหลายๆสีนะฮะต้องบอกแบบนี้นะฮะ ว่า รถตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีขายแล้วด้วยนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็หารถกันยากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยขอยืมลูกค้าแล้วกันนะครับ มาถ่ายให้ดูสี อันนี้สีน้ำเงินผมไม่มีรถใหม่มาเทียบด้วยนะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้ ให้ดูสีดำก่อน เห็นไหมครับ ท่านใดอาจจะมองหาว่าเฮ้ยอยากซื้อตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะมีขายอยู่ไหมนะแต่ของผมเนี่ยคือไม่มีแล้วนะครับ แต่บางร้านอาจจะมีอยู่นะครับ รถตัวนี้เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไป นะครับดูใน Facebook นัดพบบางใหญ่คลับได้ ผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปดูราคาทุกรุ่นเลยรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมก็เทียบในส่วนของสติกเกอร์ แล้วก็ลายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือสีดำ เนาะ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ชอบปีไหนนะฮะก็พิมพ์ใต้คอมใต้คลิปได้เลยนะฮะคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันนะฮะมาแชร์ความคิดเห็นกันว่ารู้สึกอย่างไรนะครับ กับปีใหม่กับปีเก่านะฮะถ้าถามว่าในส่วนของเครื่องยนต์มีการปรับแก้ไขหรือยังนะฮะก็แจ้งเหมือนเดิมนะฮะว่าแก้ไขมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของชุดฝาสูบเพลาลูกเบี้ยวนะฮะแก้ไขมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว ตัวนันโซ่นะครับ ก็แก้ไขมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นะครับ ในส่วนนี้ ผมติดเครื่องเนี่ยลองติดเครื่องมาหลายคันแล้วนะฮะประมาณ เจ็ดแปด คันได้แล้วนะฮะตัวล่าสุดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะปกติถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยสตาร์ทปุ๊บจะดังคอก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 เนี่ยเหมือนรอให้น้ำมันมันปั๊มขึ้นมา เพื่อจะดันในส่วนของตัวดันโซ่นะครับ แต่ตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะสตาร์ทปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับถือว่าเป็นการปรับแก้ได้ดีเพราะผมก็ลอง test อยู่นะครับเพื่อจะได้หาคำตอบนะครับ มาพูดคุยกันนะครับว่ามีในส่วนไหนที่ปรับแก้แล้วดีขึ้นหรือยังนะฮะก็เชื่อว่านะฮะจากที่ผม test ดูเนี่ยนะครับก็คือปรับแก้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็เทียบสีให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะฮะกดติดตามได้แล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตคลิปใหม่ๆนะฮะส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของ Honda นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ